รารท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ควรคิดควรพิจารณาอันไก่นั้นถ้าลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลยเอถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ยมันก็สวยงามน่าดูนั่นถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อยรักษาขนของมัน <c oughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะทันใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะมองดูกันด้วยความพอใจในความประพฤติของกันและกันได้ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดีต่างคนต่างพยายามชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาดปราศจากบาปโทษบนทินต่างๆ คนเรานะเมื่อบาปอากุศลมันสง,งบลงไปแล้วอาการกายวาจาใจในก็รพลอยสง,งบไปตามกันเพราะเรื่องบุญเรื่องกุศลมันเป็นเรื่องเย็นเป็นของเย็นเป็นของสง,งบตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอากุศลเป็นของร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายไม่สง,งบนี่เรื่อง ใครอยากรู้จักบาปและบุญนะ่ะมันไม่ใช่ยากอะไรอ่ะก็ต้องดูกายดูจิตใจตัวเองนั่น <c oughs> ถ้าใจเราร้อนฟุ่งซ่านเลื่อนลอยไม่เป็นอันสงบเยอเือกเย็นได้นั่นแหละมันมีบาปรบก,กวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะถ้าผู้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเอง มันเยือกเย็นอยู่มันตั้งมั่นอยู่พอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคิดมันก็คิดไปในทางศีลทางธรรมคนคนใจบุญนะเช่นคิดถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์เป็นอารมณ์คิดถึงความดีที่ตนกระทำม,มาเป็นอารมณ์ นี่ถ้าว่ามันคิดอยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมุนี่แล้วก็ไม่จัดว่าความพิษนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองมันก็พออยู่ไปได้ถ้าผูใ้ใดประคองจิตของตนให้ดำร,ริตองอยู่ในคุณพระรัตนาไกลและคุณสินคุณทานการกุศล ตางต่างหมูเนี่ยอีกอย่างหนึง่งก็มานึกถึงชีวิตนี่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแนม่มานึกถึงชีวิตนี่เป็นอารมณ์อย่างนี้เสมอเสมอไปมันก็จะเป็นอุบายสอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมาไปใน เรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใดเพราะว่าเมื่อมานึกถึงชีวิตนี้เข้าไปแล้วอะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็ไม่ทราบว,ว่าจะเพิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไรในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้วจะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดี มันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยอยู่ไปนานวันนานปีนานเดือนไปมันก็สุดโทมไปอยู่เนี่ยลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <c oughs> และอย่างนี้พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซนต์เลย ความตายนะี่ยมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของชีวิตแน่นอนเลยแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่หวนนึกถึงความตายมาเป็นอารมณ์ถ้านึกถึงความตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินม,มัวเมาก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตายถ้าผู้ที่ เห็นทุกเห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละเพื่อเตือนตอนไม่ให้ประมาทเมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายความว่านึกถึงความพลัดพากจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <c oughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเคยเพลิดเพลินไปต่างๆแต่ก่อนมานั่นมันก็สงบลงได้ ừ, เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้ๆมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นทิ้นเป็นอันเป็นแก่นเป็นสารในอัตภาพร่างกายอันนี้นะ แล้วไม่ทราบว่าจะห่วงจะห่วงไปทําไมอ่ะไม่ทราบว่าจะหลงเพลนเมาไปเอาอะไรอ่ะเพลนไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะมีแต่ใจเศร้าหมองขุนมัวไปเปล่าเปล่าไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ยเมื่อพอได รู้อย่างนี้แล้วก็มาเพียรชำระใจนี่ให้มันท่องใสสะอาดไปเรื่อยๆอเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อไปแล้ววันนี้ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละให้มันตั้งมั่นลงไปเพราะว่าใจดวงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็าตามแต่มันก็มีอิทธิพลเมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้วถ้าหากว่ามันถูกกิเลสตัณหาครอบงำอย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้แต่ถ้าว่าจิตนี้ได้รับการอบรม ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แหละมันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสามารถละอาสวะกิเลสตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากรดวงกิจนี้ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ิตนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรมีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆแต่มันก็มีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเลยแต่อิทธิพลเหล่านี้มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วยเอ้ยถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาด มันได้รับสัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอกนั่นแล้วมันก็สร้างความโลภความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่เมื่อสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็บรรดาลให้คนเราทําบาปฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ,บ้างประพฤติผิดในกามบ้าง กล่าวมุสาวาทบ้างดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาของเสพติดโทษต่างๆบ้างนี่กิเลสเหล่านี้แหละเมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้วมันวันดานให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ละเมิด ในพุทธบัญญัติต่างๆไม่กลัวต่อบาปกรรมคมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำกิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี่ไม่กลัวบาปบันดาลไม่ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้นก็เพราะฉะนั้นมันยึงทำบาปได้ จึงแต่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เพราะมันไม่กลัวบาปนันเองหละมานี้เมื่อบุคคลมาเพิกถอนกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงจิตแล้วจิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณอันประเสริฐนั่นแล้วนั่นแหละมันมันจะบุญคุณเหล่านั้นแหละจะดนบันดาลให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกรรม ความชั่วที่ทำลงไปนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์คนที่กลัวบาปกลัวกรรมนี่คนบุญนะคนมีบุญเพิ่งเข้าใจคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมเวรต่างๆมานี่คนไม่มีบุญมันเป็นอย่างนั้นทัานทุกคนให้สำรวจกรวดดูจิตใจของตัวเองวรวเป็นยังไงอะ่ะ จ,จิตใจของตนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหมหรือไม่กลัว mm hmm. ก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนจะต้องรู้เองแหละจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลย mm hmm. ถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนประมาทในพุทธศาสนานี่คนที่ไม่กลัวบาปกร,รมเวรนั่นแหละพระศา,าสดาทรงตรัสว่าเป็นคน ตั้งอยู่ในความประมาทปะมะตายะถามะตาคนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้วนั่นแหละ <c oughs> หมายความว่าคนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรให้แก่ตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ตายจาก กุศลคุณงามความดีต่างๆเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นแหละคนตายไปแล้วไม่ได้ทําความดีอะไรอ่ะนั่นแหละอันนี้คนที่ยังมีชีวิตยอยู่แต่ไม่ทําความดีอะไรมันก็ไม่ได้ความสุขอะไรติดตัวไปนั่นแหละมันท่านจึงเปรียบไว้เหมือนกับคนตายแล้วนั่นเองนะดังนั้นผู้ใด มาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่อย่งยืนความตายเป็นของแน่นอนเ,อเมื่อตายไปแล้วผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผลผู้ใดทำความชั่วก็ย่อมได้ย่อมได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผลติดตัวไป นี่เมื่อคนเราตายลงแล้วจิตใจนี่มันจะต้องเบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าผูใ้ใดฝึกจนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่แน่นอนแล้วตายลงไปแล้วก็บุญกุศลนี่มันก็เป็นญาณปหานะรองรับดวงจิตนี่ไปนี่พูดถึงคนที่ยังไม่ทิ้งกิเลส ยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็จำเป็นต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปอันท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายหรอกที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง <c oughs> พูดชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลส เมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั่นเสียอย่าได้พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เองไม่ใช่อย่างอื่นใดดังนั้นถ้าผู้ใดไม่สามารถที่จะฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบางออกไปจากจิตใจตัวเองได้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมทำตามไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให้ บุคคลได้เสวยทุกขไปในสงสารอันนี้คนผู้มืดบนนนทการแล้วไม่ค่อยเชื่อมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นจึงไม่เพียรละคามชั่วออกจากตัวคนที่มีบุญวาทนาบรารมีที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้างแล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้างด้วยอำนาจบุญญาบรารมีเหล่านี้น่ะมันก็มาโดนจิตโดนใจ ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังกล่าวมานั้นเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้วมันจะไม่นิ่งนอนใจแหละคนเราแต่ต้องขมักขมิ้นทำความเพียรละกิเลสไปเรื่อยๆอธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะตัด การรานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละอันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วถึงมันจะยังมีอยู่แต่หากว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกําหนดละเราจะไม่สั่งสมมันต่อไปก็ต้องอธิษฐานในใจว่าอย่างนี้สําหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลส <ừ. S 1> เมื่อได้อธิษฐานใจว่าอย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังอะไรแบบนี้นะคอยระวัง ไม่เผลอแต่ถ้ามันเหลือระวังเผลอไปแนละ้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหนรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันไปสอนใจตัวเองไปจนว่าใจมันละอารมณ์อน,นั้นได้นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหาก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน <c oughs> นี่กะหวังว่าผู้ฟังทั้งหลายคงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตามที่แนะนำนี้ได้ก็นับว่าเป็นผู้หนามากทีเดียวอะเป็นผู้มีกิเลสหนามาก <c oughs> ก็นคนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้เนี่เพราะอะไรแล้วเคยทบทวนดูบ้างไหมนี่ <c oughs> <c oughs> ก็เพราะความโลภเกิดขึ้นมาแล้วตนเองแต่ชาติก่อนนั้นเกาะหมัวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมากทำแต่นิดหน่อย เมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อยก็ได้รับความสุขนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมากมีสมบัติมากก็อยากได้อยากได้อย่างรุนแรงจนถึงกับวางแผนจี้ปล้นหรือว่าหลอกลวงต้มตุนเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตนนี่แหละ กิเลสนะเมื่อสะสมห้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วมันก็บันดานให้คนเราทําบาปอย่างว่านี้นะแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอกหรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไปนี่คนผู้หนาไปโดยกิเลสแล้วมันมันยอมหมดบาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมด ซึ่งกรงกันข้ามกับนักปราดนักปราดนั้นแม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการแต่ว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจติตนเองเตือนตนเองไม่ให้ประมาทไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให้เจริญไวเ,เจริญงอกงามขึ้นต่อไปมีวิสัยของนักปราดเป็นอย่างนั้น ไม่ถึงกัว่ากิเลสหยาบๆอะไรเกิดขึ้นหรอกแม้กิเลสบาปประทมน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ตำนิตนเองผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางออกไปจากดวงจิตนี้ได้มากทีเดียวอ่ะเป็นอย่างนั้นดังนั้นการภาวนาการเจริญวิปัสสนาอันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นไว้ในใจของตนแล้วเมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตนหรือว่าตนพลังเผลอไปรู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้ใใหมันเห็นโทษของกิเลสบาปรธรรมเหล่านั้นสอนใจให้ละมันไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสบาปรธรรมต่างๆนี่ การที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่บ่อยๆเข้ามันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจคนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้เมื่อเหมือนอย่างบุคคลมีดาบอยู่ในตัวอยู่ในฝักเมื่อฆ่าศึกจู่โจมมาก็ไม่ถอดดาบออกป้องกันตัว ถ้าถึงมันก็ได้โอกาสทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผอกิเลสตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้กีเลสมันก็ครอบงมจิต ให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิมอ,อมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นนะให้พึ่งพากันสำรวมงานความรู้อันนี้ไว้ให้ได้เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารน,นามรูปต่างๆเหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานิตสุขขุมอะไร ก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลยเห็นว่าเป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วแปรปวนแตกดับไปเป็นธรรมดารักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอๆไปนี่จึงเรียกว่ายานสังวรนะแปลว่าเป็นผู้สำรวมในยานความรู้อย่าให้มันเสื่อม ถ้าหาว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลยก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจแบบนี้นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือกิเลสนั่นเองแหละมันมีมายามันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไปหลงเศร้าโศกเสียใจไป มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็เสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธเครียดคือขุณเคืองในใจไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาทจากนั้นทุกคนให้พึ่งสำรวมงานความรู้ความเข้าใจที่ตนได้กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี อย่าให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้แต่คนส่วนมากมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่นะส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ <c oughs> ปล่อยให้ยานความรู้อนนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี่ <c oughs> ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะมีแต่วความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลยถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลยเอาชนะได้หมดเอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิติตั้งๆได้ ใครดามาก็ไม่โกรธป่ะนี้เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้แล้วใครสนรเสริญเยิอนยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตามนี่แต่คนส่วนมากนะยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้นั่นแหละถ้าผู้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ก็นับว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ข้อที่ว่าอะโกเทนชีเนโกทังพึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบอันนี้นะเราทำได้ไหมลองถามใจตัวเองดูน,นั่นแหละถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าอย่างแท้จริงกันผู้ที่ปฏิบัติได้ไหมายความว่า เวลามีเรื่องไม่ดีก็ใน่งามกระทกทั่งมามันก็หวันไหวเป็นธรรมดาแหละแต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกัน้นมานี้อย่าไม่ยอมให้มันหวันไหวอยู่ยนั่นเรื่อยไปข่มใจละมันเมื่อทําอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่กีเล็ดเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆออมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าป,ปล่อยใจให้วันไหวไปตามอย่างนั้นแล้วถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้นี่มันต้องมีขันติทารรเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต่างคนต่างตวช่วยตัวเองให้เต็มความสามารถ ของตนของตนแล้วก็จะได้ประสบผลที่ตนมุ่งหมายดังแสดงมาขอยุดสิลงเพียงเท่านี้